ตัดเป็นเส้นออกมาเลยนะครับเราจะไม่เจาะใช้งานเฉพาะ
จะได้ตื้นจะได้
ตัดไปเลย โอ้ครูใช้คัตเตอร์ผิดอัน คัตเตอร์ตัวนี้ จะเป็นรอยนะครับเนี่ยเห็นไหม คัตเตอร์ผิดอันไปเก็บที่เดิมครับปลาลาม อ่า คราวนี้พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราก็จะวัดขนาดตรงนี้ครับทำตรงนี้ อ่าดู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  ขนาด ยาว สิบสามเซน อ่าสิบสามเซน สิบสามครึ่งหนึ่งของสิบสามคือเท่าไหร่ครับ สิบสามหารสองได้เท่าไหร่
หกจุดห้าครับ
เอาหกจุดห้าเก่งมากโอ้โหเด็กชายทัศน์ ตอบได้นะครับทำล่างทำบน เหมือนกันครับสิบสามหารสองเท่ากับหกจุดห้า หกจุดห้าคือจุดกึ่งกลางนั่นเองนะครับไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ นี่ ตรงนี้ก็ขีดเส้นครับ ทำไมครูต้องทำนี่ก่อนครูจะขัดให้เหมือนในประกอบที่เดียวนะครับเราจะได้ดูการประกอบเลยว่าในการสร้างไม่ได้ทำไม่ได้ใช้เวลานานเลยนะครับ อ่ะตอนขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้นะครับ ครูก็จะทำ รีบกินให้หมดแล้วเก็บเลยนะครับทำแล้วมากินกันอย่างนี้นะ น้ำท่าจะลอย อ่ะ อ่ะดูดูดู เนี่ยตรงนี้วัดลงมาหนึ่งเซนเหมือนกันครับเหมือนกับกระปีกเลย แล้วก็ตัดเหมือนกับกระปีกนั่นแหละครับ ตัดเลย
แต่ว่าอันนี้ต้องตัดเขียน
ฮะ อ่ะอันนี้ ไม่เหมือนกับกระปีกไงครับเนี่ยมันจะเป็นทรงลักษณะแบบปีก อ่ะนี่ครับดูนะดูต่อนะครับ นี่ครับเห็นไหมขยะมันจะมีน้อยมากตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับถ้าเป็นนักเรียนนะครับก็จะใช้ตัวนี้ได้เลย แต่สำหรับครูนะครับก็จะ professional festival นะครับก็ตัดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัดปุ๊บนะครับมันก็จะได้รูปทรงของปีก ตรงนี้นะครับก็จะใช้ปากกานำก่อนนิดนึงเพื่อให้รู้ว่าไกด์ ไกด์ว่ามันจะมาประมาณนี้ อ่า นะครับมันก็จะได้ลักษณะออกมาเหมือนกับปีกเย่ นะครับต่อไปเราก็จะทำตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่า อันนี้ก็เก็บไว้ด้วยกันครับจะได้ไม่เป็นขยะตัวนี้ก็จะยาว เจ็ดเซน เจ็ด อันนี้ก็เจ็ด แล้วก็ตัดเลยครับ ตัดเลย อ่า นี่ครับก็จะได้ส่วนความสูงมันนะครับจะสูงแค่หกเซนนะครับเอ้ย หกใช่ไหมอ่ะ หกเซนอ่ะถูกต้องแล้วอ่ะคราวนี้อันนี้ก็จะลักษณะเหมือนกันครับใช้นี่ได้เลยถ้าเป็นนักเรียนแต่ถ้าเป็นครูนะครับก็จะ ใช้เทคนิคพิเศษหน่อย อ่านะครับก็จะได้แบบนี้ เป็นตัวนี้แล้วครับเห็นไหมครับเหมือนกันแล้ว ก็จะใช้เก็บรายละเอียดโดยใช้ กระดาษทรายนะครับเก็บรายละเอียดนะครับให้สวยงาม อ่าครับมันก็จะได้ลักษณะของแผ่นหางดิ่ง ตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่นหางระดับนะครับเก็บรายละเอียดนะครับ อ่าเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วก็ ทำการขัดขัดเหมือนกับปีกนี่แหละครับอ่า ขัดหน่อย ขัดตรงนี้ไม่ไม่บางมากนะครับเพื่อในการ ปรับเครื่องได้ง่ายแค่นั้นเองนะครับ อ่า นี่ครับ ได้แล้วนะครับประมาณนี้แล้วก็ด้านหน้าก็เหมือนกันครับ เฮ้ย นะครับ สำหรับแผ่นหาระดับเสร็จแล้วนะครับกับปีกเดี๋ยวตัวนี้ นี่ก็ทำเหมือนกัน
นิวอย่าเล่นเด็ก อีกแล้ว อะไรนี่แต่
อ่า ครบโอ้ยยังไม่ครบ ขาดหนึ่งชิ้น อ่าฐานรอง จึ๊บ
เด็กเพื่อนพูดที่พูดเลย
ฐานรองฐานรองตะกี้ที่ครูตัดออกอยู่ไหนเศษ ที่ครูตัดออกนี่ครับเห็นไหมครับมันจะไม่กลายเป็นขยะเลยมันจะมาทำตัวนี้ต่อเห็นไหมครับ
คิดอะไรไม่ชอบ
การใช้งานนะครับอย่างคุ้มค่า ปากกาครูหายไปไหนเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่ตูน ทำแบบนี้บอลแล้วอ่ะ ตัดครับ อันนี้จะมีความยาวอยู่ที่ ประมาณเจ็ดเซนนะครับประมาณเจ็ดเซน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้มันเลยมาเจ็ดเราก็ตัดใหม่ครับเจ็ดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ได้แล้วก็ เรียบร้อย ครบแล้วชิ้นส่วน จะไม้ ไม้อันนี้ บ้านใครมีบ้างครับ
ไม้อะไร ไม้ตามไม่กวาด
อ่า อันนี้มันสามารถขายได้นะครับถ้าเรามีเก็บมาได้แบบนี้
มันคือไม้อะไรครับ
สามารถขายได้
ไม้ด้ามไม่กวาด
อ่ะ ก็ เพื่ออยากจะหารายได้ถ้าเธอหาได้แต่ครูสามารถ เอาไปขายของเธอได้เธอมีรายได้ได้อ่ะ ก็ต่อไปนะครับครูจะเลือกลำตัวนะครับในการมาทำลำตัว
อะไรทุกอย่าง
อ่ะ เลือกไม้มาหนึ่ง โดยที่ความยาวของไม้นะครับก็จะอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนติเมตร วัดก่อนว่าความยาวถึงไหม ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า ได้อยู่ อ่ะ เราก็เล็งนะครับเล็งไม้ให้ให้มีความตรงนะครับให้ตรง ถ้ามันโค้งงอ ใช้มือดัดนิดนึง เบาๆนะครับมันก็จะตรง มันมีเศษอย่างนี้เราก็เอาออกนะครับ ผมก็จะใช้กระดาษทรายหยาบนะครับในการ ลบให้สวยงามนิดนึง อ่า โอเคได้แล้วครบ ตัวนี้ก็จะเป็นขยะนะครับ เรามาดูวิธีการทำปีกกันต่อตอนนี้ ครบหมดแล้ว อ่าปีกเห็นไหมครับเส้นที่ครูขีดไว้ครูจะใช้ตัวนี้นะครับติด ป้องกันให้ปีกแข็งแรง อ่า โอเค ดึงมาประมาณ ประมาณนะครับประมาณห้าเซน สามเซนสี่เซนอ่าประมาณนี้ เรากี่เซนอ่ะประมาณนะครับ สี่เซนติเมตร โดยประมาณ ปิดลงไปตรงเส้นตรงกลางเส้นเลยนะครับ ครับปิดให้มันอยู่ตรงกลางเส้นสีแดงนะครับ ทำแบบนี้นะครับทุกจุด ทั้งสามจุดนะครับมีสามจุดแล้วก็ทำทั้งสามจุดเลยครับ อ่าปลายมันหายอ่าเจอแล้ว <laughs> ปลายหาย ก็เท่าเดิมนะครับตรงนี้ กดนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้ปีกเรานะครับแข็งแรง มากขึ้นนะครับ
มีมีกวางเข้าไปก็ได้ ไม่รู้
อ่านะครับสามจุด
มีได้ก็
เสร็จแล้วเราจะยกปีกแล้วนะครับเวียนดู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 
ไม่มี ที่ที่
อ่า ตัดอะไรเงี้ย ตัดเลยตัดเลยตัดเลย ตัดเลยตัดเลยตัดเลย วิธีการตัดนะครับการใช้คัตเตอร์สำคัญมากนะครับเทคนิค ตัดยังไงนะครับเพื่อให้ สังเกตนะครับ นี่เทคนิค นะครับเทคนิคเลย
โอ้มหัศจรรย์จริง
ใช่ครับมัน มหัศจรรย์จริง
ๆน่าเหลือเชื่อ
ๆน่าเหลือเชื่อจริงๆนี่ครับมันก็จะหักเหมือนกันเลย นะ ทุกจุดนะครับก็จะเป็นเหมือนกันหมดอันนี้ต้องการยกขึ้นมันยกได้ไหมครับตอนนี้
ไม่ได้
มันไม่ได้ ดูวิธีเทคนิคนะครับเทคนิคที่ นี่ครับผู้ใช้คมมีดนี่แหละครับ ในการรูด
ไอ้ตรงแหลมๆจับ
จึ๊บ จึ๊บ นะครับทำแค่นี้เราลองยกขึ้นดูครับ นี่ครับมันยกขึ้นแล้วแต่ครูต้องการสี่เซนเราต้องวัดดูก่อนว่ามันได้หรือยังสี่เซนนะครับ ยกข้างละสี่เซนโอ้พอดีเป๊ะเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยสี่เซนพอดีเป๊ะเลย ทำแบบนี้ครับอีกอีกหนึ่งด้าน นี่ครับ ได้สองด้านแล้วตรงกลางตรงกลางนี่จะ เล็กน้อยประมาณสามเซน นะครับเรียบร้อย ได้ปีกเหมือนกันหรือยังเอ่ย
นะครับ
กาวกาวอยู่ไหน
นี่ครับ
กาวมา กาวก็เป็น กาวติดโฟมนะครับกาวติดโฟม กาวเนี่ย ทาทิ้งไว้ห้านาที
เอาเราตั้งช้างหยอด <laughs>
กาวตาช้างต้องไปหยอดของเธอแล้ว
ไม่ดีมั้งคะ
ดี นี่ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเราไปลองกลางสนามกันเลยนะครับ
ครับ
ผมโยนได้ไหมคะ
เราไปลอง เราไปดูด้วยว่าขั้นตอนวิธีการ ปรับเครื่องปล่อยเครื่องทำยังไงนะครับ
เรื่องเครื่องไฟไม่เป็น ฮะ เรื่อง หนึ่งมาแล้วไปไม่เชื่ออันนี้
อ่ะทาเสร็จแล้วติดได้เลยไหมครับ ติดได้เลยไหม
ยังครับ
ยังครับ
เอาทิ้งไว้ก่อน
เกาไปให้นะครับ
เอาใส่ถุงขยะเลยครับ
นี่ครับทำแบบนี้ไว้ ระหว่างรอเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าครับ ติดส่วนนี้เข้ากับไม้ครับ ทา แล้วก็ทา
เอาไข่ออกโอเค
ทาแล้วก็ทิ้งให้แห้งเหมือนกันครับ แล้วเราก็ทาตรงนี้ครับ
ตกใจ
นี่ครับ เส้นที่เราขีดไว้ตอนแรกครับทาไปเลยครับ ทิ้งไว้ให้แห้งครับ อันนี้ ทาเหมือนกันครับด้านล่าง นี่ครับทา นี่ครับทาเข้าไป วางไว้ครับจนแห้ง
ใครทำไม่ได้วิชานี้ติดศูนย์
ส่วนอันนี้
ตอนบอก
อันนี้เดี๋ยวเราจะทำทีหลังนะครับ
ไม่ติดศูนย์นะ
เห็นไหมครับขั้นตอนถามว่านักเรียนบางคนครูครับทำไมยังไม่ติดอันนี้ เราต้องติดอันนี้เสร็จแล้วติดนะครับ เตรียมไว้เลยก็ได้
ลองดู
เอาสีอะไรจะสวยดีนะสีส้มดีกว่า orange and orange and orange and
ฟ้า
blue นะครับเห็นไหมเราสามารถ บูรณาการเข้าการเรียนนะครับนี่เข้าภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับ blue นะครับคณิตศาสตร์นะครับเราสามารถบูรณาการนะครับการหาพื้นที่ของปีกการวัดการลงเลขาคณิตนะครับใช้ได้หมดเลยภาษาไทยนะครับชื่อของปีกภาษาอังกฤษชื่อศิลปะนะครับการออกแบบตกแต่งนี่นะครับ อะไรอีกสังคมสังคมนะครับเรียนได้ทำงานเป็นกลุ่มนะครับเราจะแบ่งกลุ่มในการทำ อะไรอีกครับ ภาษาไทยไปแล้วคณิตศาสตร์ไปแล้วสังคมวิทยาศาสตร์นี่ตรงเลยนะครับ การนี่ครับสร้างเลนยกของปีกนี่ครับคือลักษณะของ airfoil นักเรียนสังเกตนะครับ airfoil เนี่ยสำคัญมาก นักเรียนดูปีกของครูครับเห็นไหมครับ นี่ดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับมันมีส่วนโค้ง สำคัญมากนะครับตรงนี้นี่นี่จะดูได้เลยนะครับอันนี้คือวิทยาศาสตร์ของแท้ ทุกอย่างที่จะบินได้เครื่องบินจริงก็เป็นแบบนี้เครื่องบินจริงๆที่บินอยู่บนท้องฟ้าปีกเขาก็เป็นแบบนี้ แต่แค่ไม่ใช่โฟมแบบนี้นะครับ
ต้องตัดด้วยใช่ไหมครับ
ต่อให้เป็น เขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะตอนนี้ผ่านไปประมาณห้านาทีนะยกปีกเลยวิธีการยกนะครับหัน หันเข้าหาตัวเองครับหันชายหน้าปีกเข้าหาตัวเอง หันปุ๊บกดครับผู้กดปุ๊บเนี่ย แล้วก็วัดดูนะครับ ข้างนี้ห้าเซนนะครับห้าเซนไม่ผิดนะครับข้างนี้เราต้องยกให้ห้าเซนเท่ากันครับ ห้าเซนก็ได้นะครับห้าเซนก็ได้เหมือนกัน นี่ครับ